ครับก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ไข ราคาเมนูอาหารใน Grabfood นะครับ หลายๆคนที่ตั้งราคาอาหารไปแล้ว แต่รู้สึกว่าเฮ้ย แม่ราคามันต่ำนะมันรู้สึกว่ามันจะขาดทุนนะครับ อย่างนั้น ก็เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะครับว่าเราจะแก้ไขได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันเลยนะครับ มันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ ครับสิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า Grabfood เนี่ยเขาจะให้เราเปลี่ยนอาหารได้ไม่เกิน 10% ของราคาเก่าที่เราตั้งไว้นะครับ สมมติว่าเราตั้ง 100 บาทนะครับ เราจะแก้ได้ก็คือเพิ่มได้เป็น 110 บาทเท่านั้น ตรงนี้ต้องเข้าใจกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครตั้ง 50 บาท ก็จะแก้ได้แค่ 55 บาทเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็ไปที่เมนูด้านล่างนี่นะครับ จากนั้นจะเห็นว่าถ้าเปิดมาในหน้าของผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีหมวดหมู่อยู่ 3 หมวดหมู่นะครับ นั่นก็คือหมวดหมู่ผัดกะเพรา หมวดหมู่ผักคะน้านะครับ แล้วก็หมวดหมู่แกงป่าอย่างนี้นะครับ แต่บางคนเปิดมาก็จะเป็นเมนูอาหารเลยนะครับ ก็สามารถ ทำตามขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยทั้ง 3 ตัวเนี้ยนะครับ ผมตั้งหมวดหมู่ไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ไม่มีหมวดหมู่ก็เดี๋ยวดูขั้นต่อไปเลยนะครับ ว่ามันทำยังไงมา ได้บ้างนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าถ้าผมเปิดมาที่หมวดหมู่แต่ละหมวดหมู่เนี่ยมันจะมีราคาบอกอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับที่วงกลมนะครับ โอ้ยตรงนี้ผิดโทษทีครับเดี๋ยวลบกัน นะครับ ก็คือเนี่ยแหละครับถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่ามันจะมีราคาเก่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าราคาเก่าเนี่ยมัน สามารถแก้ได้เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็แก้ได้แค่ 10% เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเนี่ยครับตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นราคาที่บอกอยู่นะครับเนี่ยครับเราจะต้องแก้ให้ไม่เกิน 10% นะครับ เพราะฉะนั้น Grabfood เขาบังคับเลยนะครับ ถ้าเราแก้เกินปุ๊บเนี่ยมันจะมี ตัวแจ้งเตือนเป็นตัวสีแดงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ โอเค เอาละครับ ทีนี้เราก็ไปที่ไหนรู้ไหมครับ มาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับตั้งค่าเมนูนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะกดที่ลูกศรตรงขวามือนี่นะครับ กดเลยครับตึ้ง จากนั้นเราก็ใส่รหัสนะครับ รหัสผ่าน ถ้าใครมีมันก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้รหัสผ่านโอเคพอเราเข้ารหัสผ่านมาแล้วนะครับมันก็จะมี3หมวดหมู่นะครับแต่ถ้าใครไม่มีหมวดหมู่มันก็จะเป็นเมนูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับตรงนี้นะครับผมจะแก้ไขจะสังเกตว่ามันจะมีรายการเมนูอยู่ทางขวามือนี่นะครับของผมนะครับ บางคนก็ไม่มีนะครับจะมีเมนูมาเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยคนที่มีเมนูแล้วจะทำยังไงนะครับ เอาละครับก็กดไปที่ตัวรายการเลยนะครับตรงนี้จะขึ้นมาแล้วนะครับจะเห็นว่าเราจะมีภาพอาหารแล้วก็ตัวเลขแล้วก็รายการแก้ไขที่เป็นตัวสีน้ำเงินเห็นไหมครับรายการแก้ไขเนี่ยครับเราจะแก้ไขตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะแก้ตัวไหนได้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้จะมีคำว่าแก้ไขนะครับก็กดไปเลยนะครับเนี่ยครับพอกดมามันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าตรงนี้ราคาอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้จะเห็นว่าเราจะต้องแก้ไข นะครับแก้ไขใหม่เลยนะครับถ้าเราต้องการจะต้องไม่เกิน 10% นะครับเนี่ยครับพอแก้ไขเสร็จแล้วนะครับใส่ตัวเลขเสร็จแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกดอันนี้ออกก่อน เนี่ยครับแก้ไขเสร็จแล้วเราจะเห็นปุ่มสีเขียวนี่นะครับให้กดเลยนะครับปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับมันจะเขียนมีปุ่มสีเขียวขึ้นมาอีกปุ่มนะครับตรงนี้นะครับ ให้เรา ตรงนั้นดูข้างบนนี้นิดนึงก่อนแล้วกันครับว่ามันเขียนว่ายังไงนะครับเนี่ยครับ ให้ตรวจสอบรายการอุ้ยโทษทีผิดครับ เดี๋ยวลบออกก่อน ครับจากนั้นเราก็มากดปุ่มสีเขียวด้านล่างอีกทีนะครับ โอเคจะเห็นว่า ราคามันถูกเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูได้นะครับว่าราคามันถูกเปลี่ยนตามที่เราแก้ไขไว้หรือไม่นะครับเดี๋ยวดูกันเลยครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็กลับไปที่เดิมไปดูว่าสิ่งที่เราแก้มันถูกเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับมาดูกันเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมก็จะทำลูกศรให้เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าราคาถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ มาดูเมนูนี้บ้างผมจะเปลี่ยนราคานะครับ มาแล้วครับกดไปที่แก้ไขนะครับแล้วก็เปลี่ยนราคานะครับ จากนั้นก็กดปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวอีกทีนะครับ ตึงเรียบร้อยนะครับเอาละครับ ก็กลับพอเรากดปุ่มสีเขียวมันจะกลับมาหน้าเดิมทีนี้เราก็จะมาตรวจเช็คนะครับว่าราคาถูกเปลี่ยนแล้วหรือยัง นะครับ นี่จะเห็นว่า ราคา ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ นี่คือเราแก้ไม่ถึง 10% นะครับ มันจะให้เราแก้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการจะแก้ไข ราคาของเมนูอาหารนะครับก็เห็นวิดีโอนี้ก็เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าถ้า เรา แก้ไขเกินเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคนะครับ ดูนะครับ กดปุ่มเขียวครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า เขาจะไม่ให้เรา เปลี่ยนแปลงราคาเกิน 10% นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับมันเป็น ข้อบังคับของเขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ตัวเลขเกิน ความจำเป็นที่เขาตั้งไว้คือ 10% นะครับมันก็จะไม่สามารถแก้ได้เพราะฉะนั้น เราต้องกลับไปแก้ในราคาที่ไม่เกิน 10% นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันแก้กันเลยนะครับก็เราจะต้องเปลี่ยนตัวเลขใหม่นะครับ ปึ๊บลองดูนะครับ ว่าผ่านไหม กดปุ่มเขียวครับ โอ้ยลืมโทษจริง เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่านี่นะครับ ราคาที่เราจะเปลี่ยนนะครับก็คือต้องไม่เกิน 10% ของราคาเก่านะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะครับวันนี้ผมเลยมาทำวิดีโอให้นะครับ แล้วก็วันนี้จะแนะนำนะครับใครที่ ยังไม่ได้ตั้งหมวดหมู่รายการอาหารนะครับอย่างเช่นใครร้านอาหารนี่มียำ มีต้มมีแกงอย่างเงี้ยควรจะตั้งหมวดหมู่นะครับเพราะมันจะง่ายนะครับโอเคนะครับถ้าใครเห็นวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ